สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเซลล์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์พาลูกค้ามาชมนะคะ สินค้าเข้าใหม่นะคะ รถเข้าใหม่ของเรานะคะ เป็นคูโบต้า L5018SP นะคะคูโบต้า L5018SP นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 2564 นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 2564 นะคะ ใช้งานมาเพียงแค่ 900 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ คันนี้ใช้งาน 900 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมยางดี4เส้นเลยนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 570,000 บาทนะคะ คันนี้ 570,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 60,000 บาทเท่านั้นนะคะ L5018SP นะคะ 570,000 บาท ดาวเริ่มต้นที่ 60,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะ 0942640798 ค่ะ 0858529515 นะคะ 0942640798 ค่ะ 0858529515 นะคะคูโบต้า L5018SP นะคะคูโบต้า L5018SP นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี 2564 นะคะ ใช้งานมาเพียงแค่ 900 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 60,000 บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุด 6 ปีนะคะ ดาว 60,000 ผ่อน 6 ปีนะคะ ดาว 60,000 ผ่อน 6 ปีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ บอกเลยว่าต้องรีบๆแล้วนะคะ คันนี้นะคะสวยมากเลยนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ทุกจุดทุกมุมนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ทุกจุดทุกมุมเลยนะคะยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับนะคะ คุยราคาแล้วก็สอบถามข้อมูลก่อนได้เลยนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือ 2 จังหวัดขอนแก่นนะคะแทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือ 2 จังหวัดขอนแก่นนะคะ 0942640798 ค่ะ 0858529515 นะคะแทรกเตอร์ฟาร์มยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ